ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการเขียนเซตนะคะ ซึ่งในคาบที่แล้วนะคะ เราก็รู้จักในความหมายของเซตไปแล้ว วันนี้เราก็จะมาเขียนเกี่ยวกับเซตบ้างค่ะ ในการเขียนแสดงเซตนะคะ เราอาจเขียนได้เป็นสองแบบค่ะ แบบแรกเราจะเรียกว่าแบบแจกแจงสมาชิกนะคะ มันคืออะไร มันก็คือเขียนสมาชิกทุกตัวค่ะ ของเซตลงในวงเล็บปีกกา แล้วก็ใช้จุดเครื่องหมายจุลภาคค่ะ เป็นตัวคั่นระหว่างสมาชิกของแต่ละตัวนะคะ อย่างเช่นเซตของจำนวนนับที่น้อยกว่า ห้า เราก็จะเขียนได้อย่างนี้ก็ค่ะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ นะคะ ที่มันเป็นจำนวนนับแล้วก็น้อยกว่า ห้า แบบนี้แหละค่ะที่เขาเรียกว่าแบบแจกแจงสมาชิก คือแจงออกมาเป็นลักษณะเป็นตัวๆเลยว่าคำตอบของสมาชิกมันเป็นลักษณะแบบไหนบ้างนะคะค่ะ แบบที่สองเขาเรียกว่าแบบบอกเงื่อนไขของสมาชิกนะคะ ก็คือใช้ตัวแปรค่ะ แทนสมาชิกแล้วก็บรรยายสมบัติหรือเงื่อนไขที่เขาต้องการอยากจะทราบนั่นเอง เช่น ฟังก์ชัน f เนี่ยค่ะ f นะคะ f เท่ากับ เวลาอ่านนะคะ ก็จะอ่านว่า เซตของ x นะคะ โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มคี่ที่น้อยกว่า สิบเอ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์เราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นแบบบอกแจกแจงสมาชิกหรือแบบบอกเงื่อนไข แบบบอกเงื่อนไขมันจะมีในมีเครื่องหมายในลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็คือเครื่องหมายโดยที่นะคะ เราก็สามารถที่จะบอกได้เลยค่ะ ทีนี้โดยทั่วไปนะคะ เราจะแทนเซตค่ะ ด้วยอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ ก็คือแทนชื่อเซตเนี่ย เราใช้ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ อย่างเช่น A พิมพ์ใหญ่ B พิมพ์ใหญ่ C พิมพ์ใหญ่ แล้วก็แทนสมาชิกนะคะ ของเซตเนี่ย ด้วยตัวพิมพ์เล็ก ก็คือหมายความว่าตัวสมาชิกที่อยู่ด้านในอะค่ะ ที่อยู่ด้านในเมื่อเราเขียนสมาชิกลงไปในนี้แล้วเนี่ย เราก็จะเขียนสมาชิกลงไปในนี้ เราจะใช้ตัวพิมพ์เล็กนะคะ ส่วนคำว่าเป็นสมาชิกหรืออยู่ใน เราก็จะมีสัญลักษณ์แทนค่ะ คล้ายๆกับตัว e เลย แต่ไม่ใช่ตัว e นะคะ มันก็จะหมุนในลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวนี้แปลว่าการเป็นสมาชิก ส่วนคำว่าไม่เป็นสมาชิกค่ะ เราก็เขียนเหมือนเดิม แต่เพียงแต่เราขีดแดดตรงค่าไว้นะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์ของทางเซตค่ะ อันนี้เรามาดูตัวอย่างวิธีการเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิกกันบ้างนะคะ ค่ะ มาดูอย่างแรกค่ะ อย่างแรกบอกว่าเซตของสระในภาษาอังกฤษ อ่า อันนี้คือเขียนต้องเขียนแบบแจกแจงเลยนะคะ เขียนแบบแจกแจงเลยว่า เอ่อ เซตของสระในภาษาอังกฤษมีอะไรบ้าง เราก็เขียนได้เลยก็คือ A E I O และก็ U นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าการแจกแจงสมาชิก อันที่สอง เซตของจำนวนเต็มบวกที่น้อยกว่าเลขแปด อ่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องวิเคราะห์แล้ว แล้วเราต้องเขียนออกมาเป็นเซต นะคะ อ่ะ เต็มบวกที่น้อยกว่าเลขแปด จำนวนเต็มบวกก็คือเริ่มต้นที่เลขหนึ่งเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดด้วยไหม แปดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าจำนวนเต็มบวกที่น้อยกว่าแปด เพราะฉะนั้นมันจะได้แค่หนึ่งถึงเจ็ดเท่านั้นนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สาม เซตของจำนวนเต็มคู่ที่น้อยกว่า สิบสอง อ่า เป็นจำนวนเต็ม แล้วก็ต้องเป็นเต็มคู่ด้วย แล้วก็ต้องน้อยกว่า สิบสอง ด้วย เพราะฉะนั้นมีเงื่อนไขหลายข้อเลย เพราะฉะนั้น เป็นจำนวนเต็มคู่ จำนวนเต็ม คู่ก็คือ มันเริ่มที่เลขสองใช่ไหมคะ ก็เป็น สอง สี่ หก แปด แล้วก็สิบ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็ดูซิว่ามันเป็นจำนวนเต็มคู่ไหม แล้วมันน้อยกว่า สิบสอง ไหมนะคะ เซตของจำนวนเต็มคู่ นะคะ อันนี้คือการเขียนแบบแจกแจงสมาชิก ค่ะ อันนี้มาเป็นแบบบอกเงื่อนไขบ้าง แบบบอกเงื่อนไขเนี่ย เราต้องดูสมาชิกที่อยู่ในในเซตให้ได้ก่อนว่าเราจะอธิบายยังไงให้ผู้อ่านหรือผู้ที่เขาเห็นว่า เออ เราเขียนเงื่อนไขแล้วนะ แล้ว ทำให้เขารู้ว่า อ่า จำนวนที่จะเขียนมาแจกแจงเนี่ย มันจะได้เป็น เป็นอย่างที่เขาดูไว้นะคะ อย่างข้อแรก ข้อแรกมีเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ แล้วเลขห้า นะคะ เพราะฉะนั้น เราจะนำมาเขียนในรูปของแบบ เงื่อนไขได้อย่างไร นะคะ อ่า เราก็ใช้เลยค่ะ x โดยที่ x เป็นอะไรคะ เป็น จำนวน จำนวน เต็ม นะคะ เต็มบวก ที่ ที่น้อยกว่า ที่น้อยกว่า หก ได้นะคะ นะคะ เพราะว่าในตัวนี้เป็นจำนวนเต็มบวกทั้งหมดเลย แล้วก็น้อยกว่า หก ด้วย เมื่อเราให้คนอื่นอ่านเนี่ย เขาก็จะได้วิเคราะห์ว่า อ่ะ เขาจะได้แจกแจงออกมาถูกว่ามันคืออะไรนะคะ ต่อมาข้อที่สอง มาเริ่มที่ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ อ่า เพราะฉะนั้นนักเรียนลองวิเคราะห์ดูซิ มันน่าจะเป็นอะไร ใช่ค่ะ มันเพิ่มขึ้นทีละห้าใช่ไหม เราก็บอกเลยค่ะ x โดยที่ x อะไรคะ เป็น จำนวน จำนวนเต็ม ทำไมคะ ที่ เพิ่ม เพิ่มขึ้น ทีละ อ่า ทีละห้าก็ได้ค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นมันเริ่มที่เลขห้าก็กลายเป็นห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะคะ ต่อมาข้อที่สาม ข้อที่สามคือ สอง สี่ แปด แล้วก็สิบหก อ่า สอง สี่ แปด แล้วก็สิบหก นักเรียนก็จะสังเกตว่า เอ่อ มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องดูให้ดีว่ามันอยู่ในลักษณะแบบไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากสองไปเป็นสี่ สี่แล้วไปเป็นแปด อ่า เพราะฉะนั้น ในนี้มันก็คืออะไรคะ x โดยที่ x เห็นไหมคะ เท่ากับ สอง ยกกำลังอะไรคะ สอง ยกกำลัง n เมื่อ เมื่อ n เป็น เป็นจำนวน เต็มบวกนั่นเอง ทำไมล่ะ ทำไมถึงต้องเป็น สอง เอ็น ล่ะ เพราะว่าอะไร เพราะฐานตัวนี้คือเลขสองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราแทนลงไปจำนวนเต็มบวกก็คือเลขหนึ่ง เพราะฉะนั้นสองกำลังหนึ่งก็กลายเป็นสอง ต่อมา สอง ยกกำลังสองเป็นเท่าไหร่คะ เป็นสี่ ต่อมา สอง ยกกำลังสามเป็นเท่าไหร่คะ เป็นแปด สอง ยกกำลังสี่เป็นเท่าไหร่คะ สิบหก เพราะฉะนั้นมันก็ตามสิ่งที่ให้มาเลย นะคะ อันนี้คือการเขียนเซตแบบสองชนิดคือแบบแจกแจงสมาชิกกับแบบบอกเงื่อนไขนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วิธีการเขียนเซต สองชนิดนะคะ ก็คือ เซตแบบ แจกแจงสมาชิกกับเซตแบบบอกเงื่อนไขนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาจะดูว่าสมาชิกมันคืออะไร เราก็สามารถที่จะเขียนออกมาได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจ นักเรียนก็สามารถดูในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์พื้นฐานได้นะคะ ของชั้นม สี่ นะคะ ก็ขอนักเรียนนะคะ มีความสุขกับการเรียนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพ และพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เกี่ยวกับความหมายของคำว่าเซตนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจ นักเรียนก็สามารถดูได้ที่หนังสือเรียนคณิตศาสตร์พื้นฐานได้นะคะ ของชั้นม สี่ นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอนักเรียนมีความสุขกับการเรียนออนไซต์ ดูแลรักษาสุขภาพ และพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ